สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนนะคะ คลิปนี้ก็จะเป็น คลิป random จะมีไพ่ข้อความ ไพ่ข้อความด้วย การอ่านเนี่ยจะเป็นการอ่านแบบโดยรวมนะคะ ดังนั้นไม่ใช่ดวงของคนใดคนหนึ่ง ให้ดูไปเป็นแนวทาง ดูไปเป็นไกด์ไลน์ หากใครต้องการติดต่อดูดวงส่วนตัวให้คลิกทิ้ง ไลน์ โอ เอ ไว้ที่รายละเอียดใต้คลิปแล้วก็ที่คอมเมนต์ให้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามแล้วก็ขอบคุณทุกการรับฟังรับชมนะคะ ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดติดตามเอาไว้ด้วย เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไป อ่ะ เดี๋ยวนะ จะเปิด ฝั่ง ฝั่งคุณฝั่งนี้นะคะ แล้วก็อันนี้ฝั่งเขา อ่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะ สองถ้วย สี่ถ้วย คนทั้งสองคนเนี่ย จากตามไพ่นะ คุณยัง ต่างคนต่างยัง คิดถึงกันอยู่ เพียงแต่ฝั่งคุณที่เห็นเป็นไพ่สี่ถ้วยคือ คุณอาจจะมีการนึกถึง คิดถึงเรื่องราวดีๆ โมเมนต์ดีๆ ที่ มีกันและกันในอดีต หรือแม้กระทั่งถ้าเกิดว่า เขาเคยให้สิ่งของอะไร หรือแม้กระทั่งแบบ ข้อความที่เคยคุยดีๆกัน คุณยังจดจำได้ ส่วนตัวของเขา เขาเองเขาก็นึกถึงช่วงวันเวลาดีๆอยู่นะคะ ใน ในตอนนี้นะ ภาพความทรงจำด้านลบที่ทำให้ทะเลาะกัน ถ้าเกิดก่อนหน้าเขาโกรธหรือพูดไม่ดีอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้เหมือนเขา เย็นลงมากๆนะคะ เย็นลงมากๆเลย ถ้าตอนเนี้ยเขานิ่ง เอ่อ จากตามไพ่เนี่ยเหมือนมี เขาได้เรียนรู้ประสบการณ์ในอดีตที่ผ่านมาที่ทำให้ คุณกับเขาทะเลาะกันไม่เข้าใจกัน เหมือนมีการวางแผนบางอย่าง เพราะว่า เขาเองเขาก็ยังอยากไปต่อในความสัมพันธ์นี้กับคุณ อยากเป็นความสัมพันธ์ที่มันเป็น long term หรือว่า เป็นแบบระยะยาว อืม ตัวคุณนิ่ง ต่างคนต่างนิ่งแบบนึกถึงในเรื่องราวดีๆ โอเค อาจจะมีเรื่องราวที่ เอ่อ ความเสียใจหรืออะไรอย่างเงี้ย แต่มันน้อยลง คือตัวคุณก็ อารมณ์เย็นลงแล้วด้วยนะคะ แต่ว่าก็อัศวินถือถ้วยจะยังไม่คิดที่จะทำอะไรใน ในช่วงนี้นะ ในตัวคุณ จากตามหน้าไพ่เนี่ย ถ้าเกิดความสัมพันธ์นี้ตัวเขาเคย ยึดแต่ตัวเขาเองเป็นหลัก เหมือนจะมีการรู้แล้วว่า เออ ตัวเองแบบ ทำให้ความสัมพันธ์มัน ให้และรับแบบไม่เท่าเทียมอะค่ะ เอาจริงๆคุณไม่ได้ต้องการอะไรมากในความสัมพันธ์นี้นะ คือคุณไม่ได้แบบ เฮ้ย ถึงขนาดแบบ จะต้องหวานแหวว จะต้องโรแมนติก คุณขอแค่แบบเป็นความสัมพันธ์ที่สบายใจเท่านั้นเองอะ ถ้าถามว่าทำไมตอนนี้เขาถึงยังไม่ เดินหน้าง้อคุณ หรือพยายามที่จะยื้อคุณไว้อะ จะบอกว่าเขา ไม่ ไม่ได้มี เรี่ยวแรงมากพอที่จะทำ ในตอนนี้เขามีปัญหาอะไรอยู่หรือเปล่า เพราะเป็นไพ่สองเหรียญ เขาเองเหมือนกับคนที่พยายามประคับประคองสถานการณ์ในชีวิตของเขาอยู่ ไม่ว่าจะเป็นจากครอบครัวพ่อแม่พี่น้อง ปู่ย่าตายาย หรือแม้กระทั่งในเรื่องของการทำงาน ซึ่งตัวคุณน่าจะรู้ว่า เขาน่าจะเจอปัญหาหนัก แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งถามว่าคุณเป็นห่วงเขาไหม เป็นห่วง แต่อย่างที่บอกไปเลย ยังไม่คิดที่จะทำอะไรนะคะ เอ่อ คุณอาจจะเคยทำแล้วก็ได้ อืม เหมือนเขาขาดความมั่นใจในตัวเองอะ ที่เขาไม่ได้เดินหน้าง้อคุณนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคุณรู้สึกว่าในช่วงนี้คุณใช้เงินเยอะไหม เหมือนกับตัวเขาเองก็ต้องใช้เงินเยอะ คือแปลกอย่างพลังงานคนทั้งสองคนจะ คล้ายๆกัน แต่บางทีแบบไม่ได้ถึงกับเหมือนกันหมด เช่น คนนี้เจอสถานการณ์นี้ อ่ะ คนนี้คุณก็จะเจอสถานการณ์บางอย่างเหมือนกัน อ่ะ ซึ่งในตอนนี้ เอ่อ ตัวเขาเหมือนสูญเสียความมั่นใจอะ หรือแม้กระทั่งนะ เขา รู้เลยว่าถ้าเกิดเขาเดินหน้าง้อคุณตอนเนี้ย เขาไม่สามารถที่จะ offer หรือให้ ให้เวลาคุณได้เต็มที่ หรือแม้กระทั่งการให้ เอ่อ การดูแล การเอาใจใส่อะค่ะ เพราะว่า ตัวเขาไม่มีกระจิตกระใจจะทำอะไรอะ ส่วนตัวคุณน่ะจะประมาณว่า ถ้าเธอไม่ง้อฉันก็ไป อะไรประมาณนี้ด้วยเหมือนกันนะ อืม แปดดาบ ถามว่าเขาอยาก อยากที่จะตามคุณไหม อยากที่จะยื้อ อยากที่จะง้อไหม อยากจะมีความ ไม่กล้าพออะ มันเป็นไพ่ห้าเหรียญด้วยอะ อืม ไฟดับเลย อืม ในตอนนี้คุณก็เหมือนกับคนที่แบบกลับมา ดูแลตัวเองนะ เขาอะคิดว่า ตัวคุณ ไม่ได้รักเขาเหมือนเดิมแล้ว หรือแม้กระทั่งแบบ ตัดเขาได้แล้วจริงๆ อะไรอย่างเงี้ย มีการน้อยใจคุณด้วยนะ คุณจะรู้สึกดาวหรือว่า เอ่อ บางทีแล้วอะ คุณจะรับรู้ ได้เองว่า มันจะเป็นความรู้สึกแบบ เอาแบบพูดแบบเป็นกลางๆนะคะ อยู่ดีๆคุณจะเป็นห่วงเขา คือบางคนน่ะไม่รู้หรอกว่าเขาจะมีปัญหาชีวิตอะไรอยู่ อะไรอยู่ หรือบางทีแบบคุณจะมองว่าเฮ้ยเบื้องหน้าเขาดูปกติใช้ชีวิตมีความสุขหลั่นล้า แต่บางทีอ่ะมันจะเป็นความรู้สึก ห่วงขึ้นมา หรือคือโดยไม่ต้องพูดกันน่ะ เหมือนคนเรา เคยคุยกัน เคยสานสัมพันธ์กัน รับรู้ได้ถึงพลังงานของเขา แต่บางทีคุณจะ เฮ้ยไม่รู้ว่าตัวเองเป็นอะไร บางทีเราจะไม่ได้นึกถึงว่า เฮ้ยที่เรา เอ่อ หงุดหงิด ที่เราอยู่ดีๆเรา เฟล เราเสียใจ บางทีมันจะมาจากเขาส่งมาถึงคุณด้วยนะ จริงๆแล้วว่าเขาก็อยากให้ความสัมพันธ์กลับมาเป็นความสัมพันธ์นะคะ บางทีแล้วความสัมพันธ์เนี้ยให้บทเรียนกับคุณค่อนข้างที่จะเยอะเหมือนกัน อีกอย่างหนึ่ง คนเนี้ย เขา ไม่สามารถที่จะ ตัดคุณได้ ความสัมพันธ์นี้เหมือนคล้ายๆกับ มันจะมีช่วงแยกจาก เพื่อให้ต่างคนต่าง รับผิดชอบในชีวิตของตัวเองให้ได้ หรือประมาณว่า ผ่านด่านเคราะห์ของตัวเองให้ได้อะค่ะ แบบไปจัดการเรื่องราวของตัวเอง สายใยสัมพันธ์แห่งความผูกพันยังแน่นแฟ้นอยู่ ชาริออต ขอขยายชาริออตในตัวของเขาก่อนนะคะ เขาเคยใส่อารมณ์กับคุณไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดหรือการกระทำที่ใช้อารมณ์นำทาง ใช้อารมณ์แห่งความร้อน ซึ่งคนที่ใช้อารมณ์แล้วพังในความสัมพันธ์น่ะ มักจะกลับมาเจ็บปวดกับสิ่งที่ได้พูดหรือได้ทำลงไป หลาย บางคน บางคนจะคิดว่า คุณยอมมาหมดแล้วในความสัมพันธ์เนี้ย แล้วก็ในการไม่เข้าใจกันครั้งเนี้ย คุณจะไม่ยอมอีกแล้วอะ ต้องขยายฝั่งเขาอีกละ ฝั่งเขาเป็นแปดถ้วยสามเหรียญ เฮ้ย จะมีการหันหน้ากลับมาคุยกันนะ แปดถ้วยมันไม่ใช่การหันหลังเสมอไปนะคะ มันเป็นการเดินมาที่ก้าวไม้เท้าเขา คุณต้องไปทำ มันมีไพ่ The Love คุณอาจจะกลับมาดูแลตัวเองหรือว่าแบบไม่เอาเขาแล้วจริงๆด้วยก็ได้ในบางคน แล้วคุณตัดพลังงานเขาใช่ไหม พอคุณตัดพลังงานแบบไม่ได้นึกถึงส่งไปที่เขาเยอะอ่ะ เขาจะรู้สึกว่าเฮ้ยหรือคุณตัดเขาแล้วจริงๆ หรือคุณมีใหม่ จะรีบกลับมาเลยทันที เพราะว่าเขารู้สึกว่าเขาไม่ได้อยากเสียคุณไปค่ะ เจ็ดเจ็ด ทีนี้เดี๋ยวขอขยายฝั่งคุณนะคะ ห้าถ้วย เหมือนเขาโทษตัวเองว่าวันนั้นไม่น่าพูดแบบนั้น ไม่น่าทำแบบนั้น โทษตัวเอง เป็น energy ของคนที่โทษตัวเองซ้ำๆอ่ะ ซึ่งคุณจะได้รับคำว่าขอโทษจากเขา แล้วคุณมีโอกาสที่จะตัดสินใจได้ว่าจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัย แต่เขาเหมือนมั่นใจนะว่ายังไงคุณก็ให้อภัยเขา แต่คุณจะเหมือนกับเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ คือคุณอาจจะเจ็บหรือว่าอาจจะเสียใจจากการกระทำจากคำพูดเขามาเยอะ มันก็เลยทำให้คุณแบบ ไม่ค่อยกล้าเปิดใจเชื่อใจเขาอีกครั้งหนึ่งอ่ะ เขาจะพยายามทำทุกอย่างเลยนะ เออ แต่คุณก็เหมือนแบบสร้างเกราะสร้าง สร้างกำแพงป้องกันหัวใจป้องกันความรู้สึกของตัวเองอะ แต่ความจริงแล้วคุณเป็นคนใจดีมาก ถามว่าถ้าเกิดเขาแบบรู้สึกผิดจริงๆ คุณก็พร้อมที่จะให้อภัยนะ แต่คุณจะเหมือนตั้งการ์ดใส่เขาก่อนอะ ใน ในตอนแรกนะคะ อืม ที่เขาเงียบเพราะว่าเอาจริงๆแล้วโอเค เขาก็จะต้องมีปัญหาต่างๆไปเจอใช่ปะ แต่ตอนที่เขาทักหาคุณน่ะ คือตอนที่เขาตั้งใจที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเขาเองจริงๆนะ หนึ่งถ้วย The Empress เขารู้แล้วว่าคุณคือ คนที่จริงใจแล้วก็คนที่ รักเขามากที่สุด และเขาจะเป็นฝ่ายทำ ทุกอย่างให้คุณเอง ฉะนั้นแล้วอะถ้าความสัมพันธ์เนี้ยคุณมีคำถามว่าเขาคือคนที่ใช่สำหรับคุณหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย ถ้าแต่ก่อนน่ะทำให้ทะเลาะกันแยกจากกันเพราะคุณทำให้เขาจนคุณเหนื่อย ซึ่งดวงของคุณเนี่ยจะเป็นดวงที่ คุณจะต้องได้รับจากอีกฝ่ายหนึ่งแต่ก็ไม่ใช่ว่าเฮ้ยเราจะไม่ทำอะไรเลยนะเราก็ให้แต่มันเป็นการให้ที่ เหมือนคุณจะต้องรักหรือ อ่าเขาเรียกว่านึกถึงความรู้สึกของตัวเองก่อนเป็นหลัก จะต้องเป็นความสัมพันธ์ที่สบายๆชิลๆอะซึ่งถ้าได้กลับมาคุยกันครั้งนี้คุณอาจจะต้องปรับ energy ของตัวเองไม่ให้พยายามหรือทุ่มเทมากเกินไปจนตัวเองเหนื่อยให้กลับมาพยายามทำงานในความสัมพันธ์กับตัวเองเข้าใจคำนี้ใช่ไหมคะคือการกลับมารักกลับมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ย อืมซึ่งเขาถ้าเกิดคุณแบบมีข้อตกลง เขาจะยอมทำทุกอย่างเลยนะแล้วก็ คือจะทำทุกอย่างให้ความสัมพันธ์เนี้ยมันมันเท่าเทียมอะค่ะ อืมเขาจะพยายามจริงๆไพ่เจ็ดไม้เท้าเหมือนพยายามพิสูจน์ให้ตัวคุณเห็นเห็นเองซึ่งตัวคุณน่ะจะค่อยๆเห็นด้านที่เขาแบบ พยายามนะคะ แต่คุณจะเปลี่ยนแปลงตัวเองคุณไม่ได้เหมือนแต่ก่อน จริงๆอ่ะเขาจะเหมือนกับกลายเป็นคนที่ระแวงคุณหนักมากระแวงว่าคุณจะเปิดใจให้กับคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยด้วยนะ ซึ่งเอาจริงๆแล้วอะตัวคุณถามว่า ก็ไม่ได้เชิงที่จะ มีใหม่อะไรใหม่แต่คุณกลับพอคนเราให้เคยให้ความสำคัญกับเขามากๆใช่ไหมแล้วพอคุณกลับมาให้ความสำคัญตัวเองมากๆอะคุณจะมีเสน่ห์ที่ เขาแบบ เฮ้ยแล้วเขาชอบด้วย อืม จะบอกว่า คุณเขาไม่ถ้าเกิดเขาไม่เคยเป็นคนรักที่ดีให้กับคุณ เขาจะทำให้คุณเห็นนะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ทั้งตัวคุณและตัวเขา ไม่ว่าคุณจะอายุเท่าไหร่แล้วไม่ว่าเขาจะอายุเท่าไหร่จะมีความเป็น ผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะใน ในความสัมพันธ์นี้อ่ะ เฮ้ยสามถ้วย สามถ้วย The Wheel การกลับมาคืนดีถามว่าความสัมพันธ์เนี้ยคุณจะเห็น เห็นได้ด้วยตาสัมผัสได้ด้วยใจว่าเขาเปลี่ยนแปลงเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้นจริงๆ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งอ่ะ จากไพ่นะ ไม่ว่าคุณจะทำอาชีพอะไร เขาทำอาชีพอะไร ดูท่าทางแล้วน่าจะมีการตัวเขาอะจะกลับมา support คุณในทุกๆเรื่อง ไม่ ที่เขาทำได้ ที่เขาทำได้ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกำลังใจอะไรอย่างเงี้ย หากคุณเคยคิดว่า ทำไมเวลาที่เราต้องการกำลังใจ เราไม่เคยได้จากเขาเลย ครั้งต่อไปถ้าเกิดกลับมา เขากลับมาเขาจะให้สิ่งนั้นกับคุณนะคะ อ่ามาดูไพ่ข้อความ เอาสัก สี่ใบ เขาอะต้องการให้คุณหลงเขา อืม ความสัมพันธ์เนี้ย มีคนอื่นเข้ามาแทรกแซงทำให้ทะเลาะกันไม่เข้าใจกันไหมคะ เขาจะเป็นฮีโร่ก็คือคล้ายๆกับอย่างที่พูดไปเลยอะ เขากลับมาครั้งเนี้ย เขาจะสนับสนุนหรือ support คุณในทุกด้านที่เขาสามารถทำให้กับคุณได้นะคะ แล้วก็อีกใบหนึ่ง ความรักนี้มันทำให้เขากลัว ขอดูหน่อย กลัวอะไร The Emperor โอเค ถ้า The Emperor มาแสดงว่ากลัวว่าเป็นคนที่ไม่ดีพอสำหรับคุณ โอเคนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าก็ขอให้ได้รักแล้วก็ได้รับรักอย่างมีความสุข สุขสมหวังในความรักทุกๆคนเลยนะคะ